วันนี้ผมมีอีกหนึ่งเรื่องราวสั้นๆ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความลี้ลับของภาคเหนือ มาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบความลี้ลับในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย ผมเชื่อว่าหลังจากเพื่อนๆฟังเรื่องนี้จบแล้ว จะต้องชอบมากๆ เพราะเรื่องนี้มันให้ความเป็นกลิ่นอายของภาคเหนือได้เป็นอย่างดี ยังไงเพื่อนๆลองรับฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณซันครับ คุณซันเล่าให้ฟังว่า เรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณซันได้เดินทางไปทำงานที่ดอยแห่งหนึ่งในจังหวัดชื่อดังทางภาคเหนือ โดยการทำงานในครั้งนี้ถูกวางกำหนดการไว้ที่ประมาณสองคืนครับ โดยที่หลับที่พักอาศัยในรอบนี้ก็คือบ้านของพ่อหลวงกับแม่ใหญ่ ซึ่งถ้าพูดกันง่ายๆก็คือบ้านของผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง ลักษณะการพักการไปใช้ชีวิตก็คือการพักคล้ายๆกับการไปโฮมสเตย์นั่นเองครับ คือไปกินอยู่ในบ้านของชาวบ้าน แล้วก็ถ่ายทำวิถีชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ คุณซันเล่าให้ฟังว่าบ้านที่ไปพักเนี่ยเป็นบ้านไม้ครับ ซึ่งปลูกอยู่บนเขา ตัวพื้นบ้านก็อาจมีลาดเอียงบ้าง เพราะการปลูกบ้านในสมัยก่อนไม่ได้ทำการปรับพื้นที่ให้เรียบ บ้านพักบ้านพ่อหลวงก็จะมีอีกหนึ่งเรือนแยกไปต่างหากครับ เหมือนกับว่าเรือนที่แยกไปเนี่ยจะเป็นบ้านพักซึ่งปลูกขึ้นมาเพื่อรองรับแขกโดยเฉพาะ โดยทั้งสองหลังคือหลังหลักกับหลังบ้านพักแขกสามารถเดินไปเดินมาระหว่างกันได้ เพราะว่ามีสะพานเชื่อมอยู่ ที่บ้านหลักก็จะมีชานบ้านสำหรับไว้นั่งทำกิจกรรมครับ เอาไว้ทานข้าวหรือว่านั่งคุยนั่งสังสรรค์กันได้ โดยการทำงานรอบนี้คณะเดินทางเนี่ยเดินทางไปทำงานกันมากกว่าสิบคน จึงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับที่จะไปพักที่บ้านหลังเดียวเพียงพอ เลยต้องมีทีมงานบางส่วนไปพักที่บ้านพักฝั่งตรงข้าม ก็คือบ้านญาติของผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง บ้านทั้งสองฝั่งนี้จะแตกต่างกันนะครับ คือบ้านฝั่งญาติของผู้ใหญ่บ้าน ชั้นสองเนี่ยจะไม่มีการกั้นห้องใดๆทั้งสิ้น จะเป็นลานโล่งๆเอาไว้กางมุ้งนอน พอถึงวันเดินทาง วันนั้นทางทีมโปรดิวเซอร์ก็เดินทางเข้าไปถึงสถานที่ก่อนประมาณเที่ยงๆ และทีมงานของคุณซันก็เข้าถึงประมาณบ่ายๆเย็นๆครับ ในเย็นวันนั้นทางฝั่งบ้านพ่อหลวงก็มีการทำกับข้าวเลี้ยงแขก ทุกคนเนี่ยนั่งทานข้าวร่วมกัน ทางคุณซันกับทีมงานก็เริ่มคุยกันนะครับว่าพรุ่งนี้มีแผนงานจะต้องทำอะไรบ้าง คุยกันไปคุยกันมาก็นั่งทานข้าวนั่งสังสรรค์กันไปด้วย เวลาล่วงเลยมาประมาณสี่ทุ่ม ตอนนั้นอากาศค่อนข้างจะเย็น คุณซันเห็นท่าไม่ดีก็เลยขอตัวไปอาบน้ำก่อน เพราะกลัวว่าถ้าเกิดอาบดึกมากกว่านี้ก็จะหนาวจนไม่ได้อาบแน่นอน โดยห้องนอนที่คุณซันนอนเนี่ยจะอยู่บนเรือนรับรองแขกครับ ซึ่งตัวห้องนอนก็ไม่ได้ใหญ่มาก ฝั่งตรงข้ามของห้องนอนก็จะเป็นห้องน้ำเลย ด้วยความที่บ้านสมัยเก่า ตัวบ้านเนี่ยหลังคาสูงก็จริงครับ ตัวเพดานสูงก็จริง แต่ก็จะมีไม้ระแนงเป็นช่องระบายอากาศอยู่ที่ด้านบนสุด ตอนนั้นคุณซันก็ค่อนข้างจะระแวงกับระแนงไม้นี้มาก เพราะว่าด้วยความที่ระแนงมันเป็นช่องๆ ก็กลัวว่าจะมีคนมาแอบดูอาบน้ำหรือเปล่า ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งก็คือว่า ถ้าเกิดมีคนแอบดู ก็แสดงว่าคนนั้นไม่ใช่คนแน่นอน เพราะว่าด้วยความสูงของระแนงเนี่ยมันสูงมากๆครับ คือเขาทำไว้แทบจะติดหลังคาทางด้านบนเลย ตอนนั้นด้วยความกลัวคุณซันก็ตั้งใจว่าจะเปิดทีวีครับ เพื่อให้มีเสียงเป็นเพื่อนสักหน่อย แต่พอเดินเข้าไปเปิดทีวีก็พบว่าทีวีเสียครับ ทีวีมันใช้ไม่ได้ ตอนนั้นทำอะไรไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเปิดเพลงในโทรศัพท์ แล้วก็เอาวางไว้บนที่นอน หลังจากนั้นคุณซันก็เข้าไปอาบน้ำตามปกติ พออาบน้ำใกล้จะเสร็จก็มีลมหนาวพัดผ่านเข้ามาในห้องน้ำ โดยลมนั้นผ่านระแนงไม้ที่อยู่ด้านบนครับ คุณซันด้วยความหนาวก็เลยหันมองว่าลมมันเข้ามาจากทางไหนกันนะ เลยหันมองไปที่ระแนงไม้ครับ ตอนนั้นก็ต้องตกใจ เพราะว่าภาพที่อยู่ตรงหน้า คือมีลักษณะผู้ชายคนหนึ่งครับ หัวล้านไม่มีผม ตัวขาวอยู่ตรงระแนงไม้ตรงนั้น สายตาของทั้งคู่มองตากันจ้องกัน ด้วยความตกใจคุณซันก็ตะโกนอุทานออกมาครับ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย คือตะโกนออกมาคำค่อนข้างจะหยาบนะครับ ผมขอไม่พูดในที่นี้แล้วกัน จากนั้นก็เลยรีบคว้าผ้าเช็ดตัวแล้วก็วิ่งออกมาจากห้องน้ำทันที ตอนนั้นนึกในใจว่าถ้าเกิดว่ามีคนแอบดูอาบน้ำ เปิดประตูพรวดออกมาเนี่ยยังไงก็ต้องเจอแน่นอน อย่างน้อยก็ต้องมีเสียงวิ่งหรือเสียงดังอะไรสักอย่างในการหลบหนี แต่หลังจากที่เปิดประตูออกมา ก็พบว่าทุกอย่างตอนนี้รอบตัวมันเงียบสนิทครับ ไม่มีเสียงอึกกระทึกคึกโครม หรือแม้แต่คนที่ยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนมีแค่คุณซัน คุณซันเท่านั้นครับที่ยืนอยู่ตรงนั้นแค่คนเดียว เจอแบบนั้นคุณซันรู้เลยครับว่าสถานการณ์รอบตัวตอนนี้มันไม่ปกติแน่นอน สิ่งที่เจออยู่เนี่ยมันไม่ใช่คนหรือเปล่า ก็เลยรีบแต่งตัวใส่เสื้อผ้าแล้วก็เดินกลับมารวมกลุ่มที่นอกชานบ้านของบ้านหลัก โดยตอนที่เดินกลับมาด้วยความกลัวนะครับ ก็เลยพยายามตะโกนเพื่อเรียกพี่ๆที่นั่งอยู่ในวงเนี่ยให้ออกมารับ แต่ก็ตะโกนไม่ได้เรียกนะครับ ทำเสียงเอะอะมาเทิงเข้าไป เหมือนพยายามทำเสียงดังเพื่อกลบความกลัวของตัวเอง จนพี่ๆในวงตอนนั้นถึงกับรีบวิ่งออกมาแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นซันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่คุณซันก็ตอบปฏิเสธไปบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร แค่เห็นกลางคืนมันเงียบมันมืดกลัวจะเหงากันก็เลยทำเสียงดัง คุณซันกลับมาที่วงโดยที่ไม่พูดถึงว่าเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอเมื่อกี้มันคืออะไร เพราะว่ากลัวว่าคนอื่นจะกลัว แต่ตอนนั้นก็ยอมรับนะครับว่าตัวเองค่อนข้างจะกลัวมากเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ค่อยมีสติที่จะนั่งฟังหรือนั่งคุยกับคนอื่นสักเท่าไหร่ บทสนทนาก็ดำเนินไปเรื่อยๆ พอเวลาเข้าใกล้จะเที่ยงคืนทุกคนก็ตกลงที่จะแยกย้ายกันเข้านอน คืนนั้นคุณซันก็เข้านอนด้วยความหวาดระแวงครับเพราะว่าตัวห้องนอนเองก็มีระแนงไม้เช่นเดียวกัน หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องน้ำทำให้ตอนนี้สายตาของคุณซันนอนไปด้วยแล้วก็จับจ้องไปที่ระแนงไม้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่ากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะเห็นภาพแบบที่เห็นในห้องน้ำหรือเปล่า หลังจากที่เข้านอนไปครับก็ไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นในคืนนั้น เช้าวันต่อมาสิ่งที่น่าแปลกที่สุดในตอนเช้า พี่โปรดิวเซอร์เข้ามาพูดกับทุกคนว่าวันนี้รีบถ่ายให้เสร็จนะแล้วกลับเลยแล้วกลับเลย ตอนนั้นน่ะทุกคนรวมถึงคุณสันก็ทักท้วงกันนะครับว่าจะให้ถ่ายเสร็จได้ยังไงพี่มันแค่วันเดียวเองยังไงก็ไม่เสร็จหรอกงานที่ต้องถ่ายมีตั้งเยอะ พี่เขาเลยบอกว่าถ้าถ่ายไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้ลงไปนอนในเมืองแล้วพรุ่งนี้ค่อยเข้ามาใหม่ ตอนนั้นคุณซันก็เริ่มรู้สึกว่าทางพี่โปรดิวเซอร์เนี่ยมีอะไรแปลกๆแน่นอน แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ทักยังไม่ถามอะไรนะครับเพราะว่ากลัวว่าบรรยากาศในการทำงานมันจะเสียการถ่ายทำก็ดำเนินไปอย่างปกติจนถึงเวลาห้าโมงครึ่งครับห้าโมงเย็นนะครับ หลังจากที่แสงหมดทุกคนก็หยุดทำงาน ทุกคนก็เดินทางกลับลงมาที่ในเมือง ตอนนั้นทางพี่โปรดิวเซอร์ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขึ้นมาใหม่ก็ได้เพราะว่าระยะทางไม่ห่างกันมากใช้เวลาเดินทางประมาณแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเอง พอทุกคนลงมาถึงในเมืองก็มานั่งทานข้าวด้วยกันครับ คุณซันก็เลยถามพี่โปรดิวเซอร์ไปว่า จะให้ขึ้นขึ้นลงลงทำไมพี่มันเสียเวลาหรือเปล่าแบบนี้พี่มีอะไรหรือเปล่าพี่เล่ามาให้ฟังเลยดีกว่า พี่โปรดิวเซอร์ก็เลยตัดสินใจเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนหลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันเข้านอนเรียบร้อย พี่เขาก็ลงมาสูบบุหรี่ที่ด้านล่างของหน้าบ้านหลัก เมื่อสูบเสร็จก็หันหลังเพื่อจะเดินกลับเข้าตัวบ้าน แต่ทันใดนั้นเองสายตาของพี่เขาก็เห็นผู้หญิงแก่ท่านหนึ่งนั่งอยู่ คุณยายท่านนั้นแต่งตัวเหมือนคนกำลังจะไปวัดใส่เสื้อคอกระเช้าสีขาวพร้อมมีผ้าที่เป็นผ้าคล้ายๆผ้าแถบอะครับผ้าที่ไหล่ ค่อยๆกวักมือเรียกพี่เขาให้เข้าไปหา เมื่อพี่เขาเห็นแบบนั้นก็ขนลุกไปทั้งตัวเลยครับกลางค่ำกลางคืนแบบนี้เวลาเที่ยงคืนใครจะมานั่งแบบนั้นเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ พี่เขาก็เลยตกใจตัดสินใจไม่เดินกลับเข้าบ้านครับเดินย้อนกลับไปบ้านฝั่งตรงข้ามเพื่อไปนอนกับทีมงานกล้องแทน ตอนนั้นตัดมาที่ทีมงานกล้องนะครับก็เล่าเสริมขึ้นมาว่า หลังจากที่เห็นว่าพี่โปรดิวเซอร์เนี่ยค่อยๆเดินขึ้นมาเข้ามุดมุ้งเข้ามาแล้วก็เข้ามานอนด้วย ตอนนั้นตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ต่างคนต่างนอนไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่นอนไปสักพักในช่วงเวลาที่เขาเนี่ยกำลังครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่นั้น ก็มีความรู้สึกว่าร่างกายตัวเองเนี่ยมันสั่นครับเหมือนคนจับแล้วก็เขย่าเขย่าแบบนี้ ตอนนั้นด้วยความงงๆก็เลยลืมตาตื่นขึ้นมาครับเพื่อดูว่ามีคนแกล้งหรือเปล่า พอลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบว่าตอนนี้มีคนหนึ่งครับเดินอยู่ที่นอกมุ้ง ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรครับคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าที่มาเดินดูความเรียบร้อย แต่พอดูไปดูมาก็คิดว่าเจ้าของบ้านที่เราเคยเห็นเขาไม่ได้แก่ขนาดนี้นี่นา ตอนนั้นทีมงานกล้องบอกว่าเห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับที่มีอายุค่อนข้างจะมาก ค่อยๆเดินย่องไปรอบๆรอบๆมุ้งครับเดินไปเรื่อยๆแบบนั้น รอบแรกก็ไม่ได้คิดอะไรครับแต่นอนไปสักพักหนึ่งผู้ชายคนนั้นก็เดินกลับมาวนครับเดินวนอีกหนึ่งรอบ ตอนนั้นด้วยความกลัวครับขนลุกก็เลยทำอะไรไม่ได้ได้แต่แกล้งหลับได้แต่หลับตานอนนิ่งๆตอนนั้นได้ยินเสียงเดินวนแบบนั้นนะครับอีกหลายรอบมากจำนวนเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยเพราะว่าเดินเนี่ยจนเกือบถึงเช้าเลย พี่โปรดิวเซอร์เล่าเสริมอีกว่าเมื่อกี้นี้หลังจากที่ถ่ายทำช่วงเย็นเสร็จ พี่เขาก็ขึ้นไปที่บนบ้านเพื่อจะเก็บของเตรียมตัวที่จะลงจากดอย เมื่อเดินเข้าไปที่กลางบ้านพี่เขาก็ต้องตกใจครับเพราะว่าคุณยายที่พี่เขาเจอเมื่อคืนที่มานั่งกวักมือเรียกคนนั้นนะครับ ก็คือคนเดียวกับรูปที่อยู่บนหิ้ง หิ้งที่อยู่กลางบ้าน มีโกศและกระถางธูปตั้งอยู่ด้านข้าง ตอนนั้นพี่เขารู้เลยครับไม่ต้องไปหาคำตอบอย่างอื่นเลยคิดว่าน่าจะเป็นบรรพบุรุษของเจ้าของบ้านนั่นเอง เรียกได้ว่าในการทำงานในครั้งนี้ทุกคนได้พบเจอกับประสบการณ์ที่น่ากลัวสยองขวัญกันทั่วหน้า โดยเงินที่กะว่าจ่ายไปเพื่อจะนอนค้างสองคืนรวมที่พักรวมอาหารเรียบร้อยแล้วแต่สุดท้ายก็ได้นอนได้พักอาศัยอยู่แค่คืนเดียวเท่านั้นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับภาคเหนือที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ เป็นไงบ้างครับเรื่องราวเรื่องนี้ได้กลิ่นอายของความเป็นภาคเหนือ ทั้งลักษณะการใช้ชีวิตรวมถึงลักษณะของบ้านฟังแล้วนึกตามก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าภาคเหนือเป็นภาคที่มีเสน่ห์มากๆอีกภาคหนึ่งถ้าไม่นับเรื่องราวสยองขวัญนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลย ก่อนที่จะจากกันไปยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ด้วยนะครับอยากฟังเรื่องแนวไหนอยากฟังเรื่องประมาณไหนคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยเอาไว้ผมจะหาเรื่องราวสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ